มาคุกเข่าให้ดินคงเหงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เจ้าควรเอาดิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เพลอตัวไม่มองดูเงา ไม่เจ้าฟ้ามาของนาย ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความหวังสิ้นนดินมันตำนี้กำอยู่แล้วแล้วฝ่าเพิ่นสูงไม่ที่บุงมาดึงเพิ่นมาหาเปิดปัญญาบ่เอามาได้อันตัวไอเพื่อดินหมดตานั่งเป็นดังฝ่าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศศักดินาญาติกาลาวันน้ำกุน้ำมันไม่อาจแบ่งกันได้เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชยที่มองเจ้าเดินไกลห่าง ไม่อาจเดี่ยวหลังได้เลย ก้อนดินเฉยเฉย ก็เลยก้มกินน้ำตา ดินกับป่าขึ้นโลกกับกามันในคนดังลงดังสุขูก็หุ่นสนีเจ้าจะพี่บตีกุนบ่น้อยดินยังคอยกิดเย็นสุดฝ่าไปสลาไว้หาส่งส่งยังมาลงสู่พื้นดินเปลี่ยนสี อะไรเธอฟ้า ที่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่กาละครั้งหนึ่ง เจ้าน้อมดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม่กินทานฟ้า เดิน คำเอ่ยคนเคยเคียงไก่คำเอ่ยคนเคยเคียงไก่ย้ำที่ไก่ใจใหญ่บ่ว่าเฮามันเป็นละคือดินละฟ้าคุณค่าอยู่ห่างทางเมื่อถึงวันเจ้าเลยไก่พี่เข้าใจดีพี่ไม่เคยว่า
โอ้ย
แค่แล้วแล้วมา กระบวน แล้ว
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ขอบคุณค่ะ
อาบัดนี้พาพี่น้อง ไปเอาปูนเดือนหกปูนบักไฟ สัญญาปูนเดือนหกกับน้องนาว่า บ้านตะกดจ้า
โอฮะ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 โอ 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 โอ โอจะดอกสะแบงบ่ถึงปลายแรงก็ลวงก็ลอยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฝ่าขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านพ่อที่จากไปโดนโอฮะโอละนอ
โอฮะโอละนอ
ดินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงเฮายังเฮายังดงเฮายังตุง ห้องกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามแบบบางเป็นไรโอฮะโอลาโนโอฮะโอลาโนจากเมืองที่อยู่ว่าสุกรามาโอบกอดความรักที่เฮายังอุ่นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักทำใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยอีสาน one two three มาคุณบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไฟฝนมันตกก่อนฟ้าไฟฝนมันตกตกแห้งๆให้พวกแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้พวกอวยเป็นวีโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามาทุกมันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกต้องโศกกลับคืนมามาน้ำกันสักรากลับคืนมาแล้วเล่นต้มสักทีโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะ โอฮะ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 โอกะจังว่าสาวสับน้อยทรงก็ได้ค่อยเจ้าบ่ตาวคิดหัวเด็กหัวใจปวดร้าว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 จังผู้สาวไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันก่อนไอ้ยังหำหอนน้ำเจ้าไอ้ยังหำหอนคิดถึงเจ้าคิดลืมเจ้า ขอเสียงคนโสดบ้านเสียงเลยครับ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความหลังที่เรายังอุ่นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักทำใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยอีสาน บังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไฟฝนมันตกอ่อนก่อนฟ้าไฟฝนมันตกตกแห้งแห้งให้พวกแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้พวกอวยเป็นวีโอ้โอโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามาทุกมันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกต้องโศกกลับคืนมามาน้ำกันสักครากลับคืนมามาน้ำต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ โอฮะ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 โอ โอ ขอบคุณค่ะ
สวดให้ล้านจักบาทนะครับ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีครับขอบคุณพี่น้องชาวบ้านเชียงนะครับและกับพี่น้องชาวอำเภอ
ก็ดี
เนี่ยก่อน
คุ้ม
คุ้มก็
3 มื้อ189 บาท
ถึงเมื่อละ60กว่าบาทนึง
ค่ะ
นะครับเอาฝากอุ้ยลืมเข้า <laughs> นะฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันครับเอาในรับตัวพวกแต่ละคนนะครับที่ได้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันต่อ บอกกับพี่น้องในลูกซื้อยังลูก
สวัสดีครับน้องนาวาฟ้าสกลครับลูกชายหลาจากอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ ขอบคุณรางวัลนำใจจากพี่ๆแม่ๆ FC ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับน้องหน้าว่าฟ้าสกลครับน้องหยังคะเนี่ย
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า น้องยายอายหลานลุงกีน้องไม่ปีหาจ้า
เออ
เออ
ธัญญาคะ
ฮะ
ลองให้น้องเปลี่ยนไมค์ได้ไหม
เออลองเปลี่ยนไปอาทีละอีหลาเบาซาซาเด้อลูกน้องหยัง ซาซา
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า
อ๋อน้องมิลินจ้า
ค่ะ
ไอ้ยังต่อปะนี่
น้องยายอายหลานลุงกีน้องไม่ปีหา
น้องเย่อายหลานลูกกี
น้องไม่ปีที่ห้า
น้องไม่ปีห้าพูด <laughs> อดซ่อนน้องไม่ปีห้าลูกกีนี่คือไผ
นกพงศกร
นกก่อน
ก็จะว่าเขาเอิ้นนกกี่ล่ะเนาะ
เออนี่แหละก็ลูกกีเนาะล่ะเนาะน้องมิลินจ้าน้องยังปะนี่
สวัสดีครับผมน้องกังฟูณัฐภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดหนองบัวลำภูครับอำเภอโนนสังครับขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีและก็ทางออนไลน์นำนะครับขอบคุณครั
ครับ ครับน้องกังฟูครับ
บ
น้องยังบัดนี้จ้า
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาขอขอบคุณเงินรางวัลนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไหม
ไม่ยังล่ะ
เงินยังล่ะลูก
รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนด้วยค่ะ
สดๆให้น้องอาอายนะครับ
ไม่ได้ใส่กับแม่
มาตะโกสุม
โกโกสูม
ของดีเมืองโกสุมคืออะไร
ลิง
ลิงเป็นตัวยังไง
มิลินทำพร้อมกันทั้งหมด1 2 3
นี่แหละซีโตนี่แหละแงบเตยแล้ว
เออ
มันเรียนอะไรแกอยู่อ้อมรถเขาอยู่คอยเราไม่ได้รับไม่ได้นอนที่มือเศร้า
ฟังสติสา
เปลี่ยน
สวัสดีครับน้องโนครับจากอำเภอบางไผ่
โอ้ ย
เอา
จะมาน้องรู้ถอะ
กูพิษมองไหน
มันก็น้องว่าออกมาเบิดผลแม่
สายอีหามึง
ค่ะน้องสาค่ะ
โอ้ย น้องสาวมาจากอำเภอไหน
มาแต่พ่อเพชร
โอ้ยหน้าคนอำเภอเพชรเป็นแบบนี้บ่
เอาพ่อเพชรเขามีของดีนะแก
เอียงของดี
ไฟดับดู
<laughs>
วาสนาสาวบ้านไผ่
อ้าวเอียงของ
ฮะ
ฮะฮะฮะ
บ้านไผ่ใส่ละเมกแล้วมาพด
ไม่อย่าง
วาสนาสาวบ้าน
สูมือนี่นักดนตรีได้เกิดเด้อ
ถ้าเกิดจังไหน
พูดเนี่ยลงมาเบียดสองสามคนเหรอเด้อมึงจะว่าเด้อ
เอา มันก็เป็น
ขอฝากมือกีตาร์ครับน้องแจมหำฟัด
โอ้
<laughs> เอานะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาจังค่อยพออีหลาอีกเทื่อหนึ่งในช่วงรับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นรับเรื่องยังก็ลูก
แมน อิทธิพลคนสัวสาน้ำตาโสเพณีค่ะ
อิทธิพลคนสัวตาน้ำตาโสภณีอีหลาเล่นเป็นหยัง
เล่นเป็นดวงแก้วค่ะ
เล่นเป็นดวงแก้วผู้ได้เล่นเป็นกะลีล่ะ
ญานูกับยายสาค่ะ
ถา
แม่
สรุปคือกูเป็นกะหรี่แม่นบ่
แกเป็นแม่เล่า
เพราะว่าสุเทียนี่กูเสียเงินนี่
ว้ายจะไปเสียกันในบัวซ้ายป่านนั้น
เอาก็เสียเงินตัวคันบ่เสียเงินสิได้กินสิคือเจต้อมใช่ล่ะ เอานะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ขอนำพาพี่น้องครับไปพบกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้าย ก่อนเข้าสู่ลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น มอบหน้าที่กับพระเอกเสียงวิเศษนี่คือน้องเขตศิลสิทธิ์มอบความสุขครับแฟนๆครับ
หมอลำเสียงที่6ครับร่วมกับ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด ผู้ผลิตสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐาน